สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาให้ความรู้เรื่องโรคหัดเยอรมันค่ะ
โรคหัดเยอรมันนะคะ เกิดจากเชื้อรูเบราไวรัสค่ะ ซึ่งโรคหัดเยอรมันนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสหัดเยอรมันนั่นเองค่ะ อาการจะคล้ายกับโรคหัดเลยค่ะ แต่ความรุนแรงจะน้อยกว่าโรคหัดนะคะ เว้นแต่ผู้หญิงตั้งครรภ์ในระยะแรกค่ะ ที่อาจส่งผลให้ ทารกในครรภ์นะคะ มีการติดเชื้อจากไวรัสโรคหัดเยอรมันได้ค่ะ และอาจส่งผลให้ทารกในครรภ์นะคะ เกิดความพิการหรือว่าเสี่ยงต่อการแท้งและเสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นผู้หญิงที่จะตั้งครรภ์นะคะ และยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมัน ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ เพื่อป้องกันทารกในครรภ์จากโรคหัดเยอรมันค่ะ
สาเหตุของโรคหัดเยอรมันนะคะ โรคหัดเยอรมันเกิดจากเชื้อรูเบลลาไวรัสนะคะ ซึ่งจะอยู่ในตระกูลโทกาวิริดีนะคะ ตัวเชื้อนะคะจะอยู่ในน้ำลาย น้ำมูก และเสมหะของผู้ป่วยนะคะ เชื้อนี้นะคะสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสและการหายใจของผู้ป่วยนะคะ ตัวเชื้อจะแพร่เข้าสู่กระแสเลือดและระบบต่อมน้ำเหลืองจะทำให้ต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วแพร่เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ จะอยู่ในระยะฟักตัว สิบสองถึงยี่สิบสี่ วันค่ะ
อาการของโรคหัดเยอรมันนะคะ โรคหัดเยอรมันนะคะ เป็นโรคที่ไม่แสดงอาการนะคะ และแทบจะไม่ปรากฏกับเด็กค่ะ และโรคหัดเยอรมันนะคะ จะมีอาการสอง สองถึงสามอาทิตย์หลังจากที่ผู้ป่วยได้สัมผัสกับ ไวรัสค่ะ แล้วก็ ระยะเวลาของการเกิด การอาการของการกินนะคะ มากสุดคือห้าเป็นเวลาห้าวันค่ะ โดยจะมีอาการดังนี้ค่ะหนึ่งคือจะมีไข้ต่ำกว่า สามสิบแปดจุดเก้า เซลเซียส หรือต่ำกว่านั้นค่ะ สองคือ มีอาการปวดศีรษะค่ะ สามคือมีอาการน้ำมูกไหลค่ะ สี่คือ ตาแดงแล้วก็อักเสบค่ะ
ห้านะคะ จะมีลักษณะต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ บริเวณที่ต่อมน้ำเหลืองโตนั้นนะคะ จะมีลักษณะที่นุ่มค่ะ ส่วนใหญ่จะพบได้ที่ศีรษะคอและหลังใบหูนะคะหกค่ะ ก็จะจะพบผื่นสีชมพูนะคะ จะปรากฏเริ่มแรกที่ใบหน้า ต่อมาก็จะเป็นแขนขา ลำตัวตามลำดับค่ะเจ็ดนะคะ ส่วนใหญ่จะพบในวัยรุ่นผู้หญิงค่ะ จะมีอาการปวดข้อค่ะ การรักษาโรคหัดเยอรมันนะ โรคหัดเยอรมันนะคะ ไม่มีอาการรุนแรงมากนักค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ต้องรักษานะคะ แต่ว่าแพทย์นะคะ จะให้ผู้ป่วยในระยะมีการแพร่เชื้อนะคะ ให้กับบริเวณตนเองค่ะ
หากผู้ป่วยเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์และไม่ต้องการในการยุติตั้งครรภ์นะคะ แพทย์จะทำการฉีดซีรั่มอิมมูโนโกลบูลินให้เพื่อลดอาการของโรคหัดเยอรมันนะคะ และบรรเทาอาการของโรคที่จะเกิดกับทารกในครรภ์ได้ค่ะ
วิธีการป้องกันโรคหัดเยอรมันนะคะ วิธีแรกก็จะเป็นการฉีดวัคซีนนะคะ โดยใช้ วัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ นะคะ เริ่มแรกก็จะฉีดให้เด็กอายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน และเข็มที่สองต่อไปก็จะเป็นเด็กถึง สี่ถึงหก ปีนะคะ
สำหรับผู้หญิงที่ต้องการจะมีบุตร แต่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ ควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันก่อน พร้อมกับการคุมกำเนิดอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ
ไม่ควรอยู่ใกล้แล้วก็ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยโรคหัดเยอรมันค่ะ หรือว่าต้องดูแลผู้ป่วยโรคหัดเยอรมัน หรือว่าต้องอยู่ใกล้ผู้ป่วยโรคหัดเยอรมันนะคะ ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็ล้างมือสม่ำเสมอค่ะ